เอาตัน
ฮะว่าไงพี่
ไก่ไก่พี่หลองเป็นไง
โอ้ไก่โคตรเหม็นเลยนึกว่าไก่เน่าพอผมรู้ตอนแรกผมจกคออ้วกแล้ว
หวานเจี๊ยบป่ะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีแผลแก้
อม เจอแบบอมไปทั้งรุ่นเลยเป็นไง
มาเห็นตัวหลังโอ้โห ผมแบบผมรู้ตอนแรกนะ ผมทุบแล้ว
จะเล่นพี่หลองก่อนใช่ไหม
จะเล่นก่อนเราโดนก่อนไง ไม่เครื่องไงเครื่องเงี้ยโอ้โหทั้งดุนเลย
ไม่กระดูกเขาดีพี่หลองนะ
กระดูกดีอ่ะไว้ต้มซุปเดี๋ยวพี่เจอมั่งเดี๋ยวมีแผลแน่นอน
เดี๋ยวต้องมีไฟล้างตายฮะ
มีมีโดนผมแน่นอน ผมพูดได้เลยว่าโดนแน่นอน
โดนแน่ฮะ
อย่าพลาดเนี่ยอย่าพลาดเนี่ยแก้อยู่แล้ววันเนี้ย แผลนี้มีแน่นอน
ต้องหาแผลแผลเอาคืนอ่ะ
เอาคืน จริงๆ
เหม็นไหมนึกว่าไก่เน่าใช่ไหม
ผมจะเจอเนื้อเน่าอะ
แล้ว
พี่เราดูได้เลย
เดี๋ยวรอดู
แผลเนี้ยแบบ เด็ดขาดอ่ะ
นะ
ยังไงก็ไม่รู้ว่าผมเอาคืนแน่
ไม่แล้วแล้วแล้วกับข้าววันนั้นอร่อยไหมตอนเช้า อร่อยเป็นพิเศษเลยใช่ไหม
อร่อยมันพิเศษดิพี่พี่ผมไม่รู้ไง เราไม่รู้ไงแล้ววางเนียนเหมือนเดิมด้วย น้ำจิ้ม
เออ
โอ้โห
น้ำจิ้มก็อยู่พร้อม มันตักน้ำจิ้มมาราดให้ใหม่เปล่า
ไม่ โอ้โหไม่เห็นตอนหลังอ้วกเลย หลอกให้ไปหลอกให้ไปหยิบแก้ว โอ้ยหลอยอมไก่เราทั้งทั้งน่องโอ้โห
ก็คือชิ้นนั้นเราชิ้นนั้นเราก็กินกินหมดเลยอะ
หมดเลยไม่รู้ไงพี่ หมดไม่ว่าแถมต้องเอามาอมเองอีกแล้วอมไงจะให้เขากินนี่แหละได้เขาอมก่อนแล้ว
ที่ไหนได้เจอแผนซ้อนแผน
โอ้เก๋าเหลือเกินมวย
แม่งแสบ
แสบแสบเดี๋ยวเดี๋ยวเจอบ้างเดี๋ยวเจอบ้าง
เจอนะเดี๋ยวเจอบ้างนะ
อืม เจอของเน่าบ้าง
ฟ้องคุณครูป่ะ
เดี๋ยวผมฟ้องครูแน่ว่าเวลาเขามาค่ายเนี่ย พี่ดูเห็นไหม
อ่า
เขาเขามาเพื่ออะไร
มาจีบสาวๆเนาะ
มาจีบสาวเขาบอกผมอยู่เนี่ยเขาชอบเขาชอบคนเสื้อเสื้อคนนี้คนนี้เขาชอบ
เขาชอบเขาชอบคนไหน
นี่ไงเขาเขาชอบเสื้อเนี่ยสีชมพูเนี่ย
บอก
หัวสีชมพูเนี่ย
บอกเองเหรอ
เฮ้ยเขาบอกผมเขาบอกว่าเขาชอบ
คนคนเนี้ยนะเสื้อสีชมพูนะ
ใช่ ปกติกลับแล้ว
เหรอเออแต่วัน
อยู่ค่าย
แต่วันนี้ทำไมกลับเย็นวะ
นานก็ก็วันนี้เขามาไงปกติไม่เกินสี่โมงครึ่งกลับแล้ว
เออปกติปกติสี่โมงนี่รีบกลับไปรับคุณครูเลยนะ
วันนี้นาน ใช่อ่ะเนี่ยทิ้งครูที่ครูไม่ต้องแปลกใจครับที่ที่แกทิ้งครูเพราะแบบนี้
นะเขามีอย่างนี้ใช่ไหม
อ้าว ใช่ผมเห็นกับตาเลย
เนี่ยดูดิดูดิโอ้โหดูดิโอ้โหดูดิน่ะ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 
นี่
เมียเมืองก็ก็ไม่ไปรับ
ไม่สนเขาบอกครูครูปล่อยให้เดินกลับทิ้ง
ไม่ก็ไม่สนเลย เออ
ลองมาเข้าปั้มดูดิแป๊บนึง
เออ
ไม่ตอนสอนตอนไล่แขนหน่อย
น่ะน่ะน่ะ
เล่นผมแหละเอาละเอาละจะเล่นผมละเอาละ
เอาเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาเอาเขาชอบที่เป็นแมงมุมนี่ป่ะชอบแมงมุมที่คอนี่ป่ะเขามีแมงมุมด้วยนะเอาตาล
เขาชอบคนนี้ ครับ
น้องเขามีแมงมุมด้วย
ไอ้ไอ้ไว้เอาเข้าเลยครับผมเข้าปั้มคอปั้มคอ
จะเล่นผมนะเห็นไหม
อ่ะอ่ะอ่ะเอาปั้มคอก่อนเอาตาล
ก่อนกอดคอก่อน
เอาพี่หลองผู้กำกับบทครับพี่หลอง
กอดคออ่ะเอาเพิ่มกอดคอฟันปั้มเอามือสอดเลยครับมึงก็สอนเขาดิ
ปั้มดิมึงปั้มเป็นเปล่าไม่รู้จักปั้มเหรออ่ะ
อ่ะสอดเอาปั๊มดีปั๊มคอไหม
ล็อกคอ ปั้มคอ ล็อกคอ เออ
ปั๊มปุ๊บเอาปั๊มไปดิไม่ต้องมองกล้องนะครับเออ
เอา เออ
ปุ๊บเออ
ปั้มไป
ตีตีเขาสอนตีเขา
จี้เอาตีเอาตีตีตี
เออได้อยู่มาได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยประธานเอาเดี๋ยวครับเอาประธานเอาประธาน
ได้ไหม อ่ะ
แล้วพี่พี่
เอาแมงมุมด้วยแมงมุมเอา
เอาเอาเอาตาเร็ว
เอาเร็ว เอาตังปั๊มปั๊มปั๊มเอาปั๊มเอาน้องไปแล้ว
ทำไม่เป็นทำยังไงอะ
เอาสอนนี่การไหว้ปั๊มคอ
อันนี้เรา
เอาเร็วสอดสอดโอ้โหสอดเออเร็วสอดสอดเข้าไป
สอดสอดอะไรอ่ะ
สอดปั๊มสอดปั๊ม
สอดแขน
สอดแขนด้วยบอกอ่าน
เออมึงก็พูดดีๆเลยสอดแขน เออ พูดไม่ชัดเจนเลย
สอดด้วยปึ๊บ
เอาตัน สอดดิ
นี่มึงก็สอนสอดแม่
เออ
ดี
ไม่ยอมสอดอ่ะ
ดีตี
อี
ถูกเขาถูกไหมถูกไหมตีโอ้
อี มียัดด้วย มียัดด้วยไง
ย เออ
อี อี เอา เออ เอา
ตรงไหนอะ
เอาเอาลองดูลองดู
ตรงตรงไหนอะ
เนี่ยอวตาร
เอาลองดูหน่อยเอาลองดูเอาเอาประธานเอาเอาเลยครับมา
อวตารจะสอนวิธีปั้มวิธีสอดใช่ไหม
เอาไปที่สอดเร็วเอาประธาน
อ่า สอดยังไงเอา
พี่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 เป็นมวยกับผมพี่
ปั้มดิ มึงเป็นมวยเร็ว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 ประธานเอา
อ่าบอกให้พี่หลองสอนให้พี่
เอาเอานิดนึงเร็ว
เอาเอาไหนไหนเอาเอามาเอามาอ่าพี่ลองลองลองไปปั้มดิเอา
ทำยังไงทำให้ผมดูหน่อย
เอออ่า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 
อุ้ยพี่เขาดูผอมมากเลยค่ะ
สอนพี่เขายังไง
เอาเร็วๆ
เอามาเอามา
เอาทางอ่าครับอ่าล็อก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 ก่อนล็อกก่อนจับก่อน
มายาก็จะเรียนได้ไงว่าพี่หลองสอนเอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวให้พี่หลองสอนไล่แขนก่อน
อ่าไล่แขนพี่หลองเก่งลูกไล่แขนนะครับ
ตีตีตรงนี้พี่ตีตรงนี้
นี่ดูอุ้ย
ชอบชอบพี่ชอบ
ชอบ ชอบนะ
เขาบอกผมนี่แหละคนนี้แหละเขาเขาแอบถ่ายไว้อยู่
อะไร โอ้โอ้โอ้เอาเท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 โอ้โหย
นี่ทำทำเชิงพี่
ขอบคุณครับผม
ทำทำทำเชิงไหว้ไงเชิงไหว้สวย
โอ้ยเมื่อกี้เหลี่ยมครับ
ฮะ
เมื่อกี้โดนเหลี่ยมครับผม
อ๋อโดนเหลี่ยมใช่ไหม
โดนเหลี่ยม
เราก็หักเทไปเลย
หักเทเสียบเลย
หักเสียบหักเท หักแทง
โอ้ย เออ
ไหมลิต้าพอจะชกมวยได้ไหมคะ
ชกได้ครับผมเอาที่คนไม่เคยชกเหมือนกันนะครับ
งานงานลอยกระทงทันไหมหรือไม่ทันละ
พัดหน้าจันเอาเลย
มันผ่านไปแล้ว
เอาเลยครับ เอาเลยพี่ให้กำลังใจนะกีกีตาร์
ลอย ต้องงานไม่ต้องงานปีใหม่แล้วล่ะ
อ่ะลีต้าปาราสับเซเวอร์นะ
อือหือ
เฮ้ยต่อยไหมยี่แปดล่ะ
งานงานงานเสียสมาน
เออเอาไหมยี่แปดเดี๋ยวหาคู่ให้
เดี๋ยวไปเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็
โอเค กิโลกิโลช่างมาเลย เดี๋ยวขึ้นรายการเสียสมานเลย
ครับ เอาลงรายการพร้อมมนุษย์ต่างดาว
เสียสมานเลยพร้อมมนุษย์ต่างดาวเลย
เออ
เอาเอาพร้อมมนุษย์ต่างดาวเลย
มายาด้วยไหมเอาหาคู่ให้มายาหน่อย
มายามายาต้องกู
เอ้ย
มายาต้องกู
เอาพูดงี้เดี๋ยวก็สวยดิ
พี่มายาไปหนูไปเป็น
ครับก็เดี๋ยวจะหาจะหาคู่นะครับ ผม สรุปว่าเดี๋ยวเผื่อได้ลงรายการเดียวกับไอ้
อ่า อะไรนะมนุษย์ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาวครับผม
ชื่อว่าอะไรคะให้ลิต้าอะไร
ลิต้าปลาร้าสับเซเวอร์วันฉลอง
โอ้โห อาชีพเท่าไหร่อาชีพเท่าไหร่ชนะชนะมีอาชีพไหม
กินน้อยๆเป็นยาระบายอ่อนนะครับ
อาชีพก็คือว่าไอ้ ปลาร้าครับผมปลาร้าอ่าปลาร้านอกๆ
อาทิตย์ละสองหมื่นนะ เป็นขวัญถุงขวัญถุง
สายตาดูดูสายตาพอดูสายตาเขาจ้องอยู่
ได้
อ่ะกินพร้อมแล้ว
ก็เดี๋ยวหาคู่ให้น้องนะครับผมนะเดี๋ยวพี่หาคู่ให้มายาแก้มน้ำหนักผมมาหน่อยนะครับ
เนี่ยอาเราแอบไปรับมาแล้ว
ใช่ห้าห้าสิบห้าสิบสอง
แล้วก็ไม่เคยชก
อยู่ค่ายอยู่ค่ายไม่รู้จัก
ต่อยสักสามยกนะครับผมฝากรอดูด้วยเดี๋ยวหาคู่ให้
ไม่ผมเห็นน้องเขาตอนแรกใช่น้องเขาใช่คนไทยไหมอะ
ลูกครึ่งญี่ปุ่น ลูกครึ่งญี่ปุ่น
อ๋อ ลูกครึ่ง ไม่ดูเออผมดูสีผมก็
เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น
เออ
แม่เป็นคนญี่ปุ่นพ่อเป็นคนไทย
เป็นเป็นคนเมกาค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ เป็นคน
เมเมกาบางนา
เมกา
พี่หลองรับนะ รับชกวันที่ยี่แปดนะ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาคู่ก่อน
สายตา สายตาพี่หลงทำไมเป็นงั้นวะอวตาร
เดี๋ยวต่อยรายการเดียวรายการใหญ่เลยของนี่ครับผม
ก็แอบไปรับมาทิ้งครูหลายรอบแล้วแก
โอเคครับผมแก้วฝากติดตามด้วยครับ
ครับ
อ่าอันนี้เป็นคนประกบมวย
หน้าตาโคตรหื่นกาม
โอเค
ก็
เอาวิดีโอเหรอ
เฮ้ยอ่ะถ่ายรูปแล้วเป็นแล้วปะ
พ่อจ๋าว่าไงนะครับ เมื่อกี้นี่อ้าวพ่อจ๋าทำไมพูดอย่างนั้นล่ะครับ ลูกชายเกเรใช่ไหมครับ
เขาก็รู้กันใช่ไหมพ่อ
ยังไม่หยุดอีกครับพ่อจ๋านี่
ทิ้งทิ้งครูไง วันนั้นวันนั้นที่ไม่รับครูไง
เหรอ
ก็พาผมบอกว่าเฮ้ยเอาตันอย่าบอกครูนะผมเจอ
เหรอ
ให้ให้ผมสามร้อยเลี้ยงขนม
ข้าปิดปากอ่ะ
เจอข้าวปิดปาก
โอ้แย่อยู่
ให้น้อย ให้น้อยไปสามร้อยไม่พอหรอก
ให้น้อยไปเงินไม่ถึง
เงินไม่ถึง อยู่ค่ายทำเป็นไม่รู้จักไงแบบเอ้ยอย่างนี้ที่ไหนได้โอ้กลับไปรับเขา
นะ อืม ไปเรียบร้อย
ครูปล่อยให้เดินกลับ